ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่สามมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม มาดูรถในบขสผม คันนี้หกโมงครึ่งครับ เวลานี้หกโมงครึ่ง มาแต่เช้าเลย มีรถอะไรเนาะไปกรุงเทพบ้าง โอ้ยแต่เช้าเลย next next นี่รถคันนี้ไปกี่โมง ลุงไปกี่โมงลุงคันนี้
โมงครับ
เจ็ดโมงเนาะเที่ยวแรกเลย โอ้ ออกก่อนใครเลย next express ผม มาแต่เช้าเลย มาดูก่อนเลย มีรถอะไรบ้าง โอ้ next express บรรยากาศครับผม บรรยากาศหกโมงเช้าวันนี้ก็จะประมาณนี้หกโมงเช้านะฮะ วันนี้ก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพกันครับผม บรรยากาศการเดินทางเนาะ ไปทำงาน เปิดทำงานแล้วดิ วันนี้ทำงานกันแล้ว วันนี้ทำงานกันแล้วเนาะ เดินทางทำงานกันแล้ว เมื่อวานคนยังเยอะนะครับ บขสสุรินทร์ บขสแตก อันนี้รถโคราชเนาะ โคราช รถโคราชไปโคราชผมวายาโม ใน Next Express เที่ยวแรกครับผม เจ็ดโมงเช้าเนาะ เจ็ดโมงเช้าไปกรุงเทพ วิ่งที่สุรินทร์ครับผม มาเห็นแต่เช้าเลย มาดูบรรยากาศ เช้าเช้าหกโมงเช้าครับวันนี้ บรรยากาศในบขสสุรินทร์ครับผม บรรยากาศการเดินทาง ว้าว เดี๋ยวขึ้นดูรถก่อนสวยไหม Next Express แวบ สวัสดีครับลุง ขอขึ้นรถหน่อยแล้วลุง ขอขึ้นดูรถหน่อย รถสวยเลย เที่ยวแรกเลยเจ็ดโมง โอ้ รถสวยผม เบาะสวยเด้ มาแต่เช้าเลยวันนี้ มาแต่เช้าเลย เปิดไฟให้ด้วยเห็นไหม คันนี้ผมชอบ ชอบตรงไหนนะ ชอบห้องน้ำ <laughs> ที่นั่งกว้างผมข้างหลังนี่ยังกว้างเลย นั่ง นั่งสบาย ทอยเล็ตอยู่ซ้ายมืออยู่ข้างล่าง อยู่กลางๆเนาะ ยี่สิบแปดที่นั่งครับผม คันนี้ ราคาสามร้อยหกสิบเจ็ดบาท เนี่ย ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ผมชอบมาก ห้องน้ำใหม่สะอาดครับผม ดูห้องน้ำกัน ว้าว โอ้ ห้องน้ำสะอาดครับผม แวบ อ่า สวยงามครับผม เจ็ดโมงเช้า แต่เช้าเลยวันนี้ ขอบคุณครับ ไปดูรถใหม่ละ ใหม่แกะกล่อง วับวับ ปึ๊บ อ่า next express ผม โอ้ เกะก็ใหญ่ มีจักรยานด้วย อ่ะ บรรยากาศครับผมในบขสสุรินทร์วันนี้ หกโมงครึ่ง ดูบรรยากาศเช้าๆ ก็จะเงียบๆอยู่ <laughs> ยังไม่มียังไม่มีผู้โดยสาร ยังไม่มี คนมาใช้บริการเช้าๆ เที่ยวนี้เจ็ดโมงฮะ ไปกรุงเทพกับ Next Express รถใหม่แกะกล่องครับผมคันนี้ ยี่สิบแปดที่นั่ง